เงาไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีเสมอไปนะครับ เงาแค่ไม่สมบูรณ์ เพราะว่าเงาทำให้เราเห็นรูปร่างของ object หรือสิ่งของนั้นๆ และเงาทำให้เรารู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไรและทำงานอย่างไร เพียงแต่เงานั้นไม่สามารถเป็นสิ่งนั้นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
CGN Thai.
สวัสดีครับพี่น้องที่รักยิ่งพบกับรายการ Living Life รายการที่เราจะมีโอกาสมาเข้าเฝ้าพระเจ้าใคร่ครวญพระวจนะของพระองค์ร่วมกัน วันนี้ผมอาจารย์จักรพันธ์ แกล้วกล้านะครับ ขออนุญาตพาพี่น้องได้ใคร่ครวญพระคัมภีร์ไปร่วมกันในพระธรรมฮีบรูบทที่ สิบ ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สิบ นะครับ
ฮีบรูบทที่สิบ ข้อหนึ่งถึงสิบ
เพราะเหตุที่ธรรมบัญญัติเป็นเพียงเงาของสิ่งประเสริฐทั้งหลายที่จะมาในภายหลังไม่ใช่ตัวจริงจึงไม่สามารถทำให้ผู้ที่เข้าเฝ้าพระเจ้าพร้อมกับเครื่องบูชาที่พวกเขาถวายเหมือนเดิมทุกปีเสมอมานั้นถึงความสมบูรณ์ได้ เพราะถ้าทำได้พวกเขาคงหยุดการถวายเครื่องบูชาแล้วไม่ใช่หรือเพราะถ้าผู้นมัสการได้รับการชำระให้บริสุทธิ์สักครั้งหนึ่งแล้วคงจะไม่รู้สึกว่ามีบาปอีกต่อไป แต่การถวายเครื่องบูชานั้นเป็นการเตือนให้คิดถึงบาปทุกปีเพราะเลือดวัวผู้และเลือดแพะไม่มีทางชำระบาปให้หมดสิ้นไปได้เลย เพราะฉะนั้นเมื่อพระคริสต์เสด็จเข้ามาในโลกแล้วพระองค์ตรัสว่าพระองค์เจ้าข้าเครื่องสัตวบูชาและเครื่องบูชาอื่นๆพระองค์ไม่ทรงประสงค์แต่พระองค์ทรงจัดเตรียมกายสำหรับข้าพระองค์เครื่องเผาบูชาและเครื่องบูชาลบบาปนั้นพระองค์ไม่พอพระทัย แล้วข้าพระองค์ทูลว่าข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์มาแล้วเพื่อจะทำตามพระทัยของพระองค์ ตามที่มีเรื่องข้าพระองค์เขียนไว้ในหนังสือม้วน เมื่อพระองค์ตรัสในตอนแรกว่าเครื่องสัตวบูชาและเครื่องบูชาอื่นๆและเครื่องเผาบูชาและเครื่องบูชาลบบาปที่ได้ถวายตามธรรมบัญญัตินั้นพระองค์ไม่ทรงประสงค์และไม่พอพระทัยแล้วพระองค์ท่านก็ตรัสด้วยว่าข้าพระองค์มาแล้วเพื่อจะทำตามพระทัยของพระองค์พระองค์ท่านทรงยกเลิกระบบเดิมนั้นเสียเพื่อจะทรงตั้งระบบใหม่และโดยพระประสงค์นั้นเองเราจึงได้รับการชำระให้บริสุทธิ์โดยการถวายพระกายของพระเยซูคริสต์ครั้งเดียวเป็นพอ
พระคัมภีร์ที่เราได้อ่านเมื่อสักครู่นะครับ หนังสือฮีบรูเนี่ยพยายามอธิบายว่าพระเยซูเนี่ยอยู่เหนือทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นทูตสวรรค์โทราคนยิวหรือโมเสสหรือปุโรหิตก็ตาม ดังนั้นเมื่อเราใคร่ครวญถึงพระธรรมฮีบรูเราจะเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า อย่างไรก็ตามเนี่ยเราได้ฟังในฮีบรูบทที่ เก้า เมื่อวานนะครับที่เขาพูดว่าพระเยซูเนี่ยเป็นเหมือนเครื่องบูชาที่เป็นของแท้นะครับ ซึ่งในฮีบรูบทที่ เก้า ใช้คำว่า copy หรือว่า copies of things คือเครื่องบูชาในพระคัมภีร์เดิมเนี่ยเป็นเหมือนสิ่งที่ copy เป็นเหมือนกับภาพสำเนาที่ไม่ได้สมบูรณ์ แต่พระเยซูคือตัวจริงคือ original มาถึงวันนี้ที่เราได้อ่านพระคัมภีร์เนี่ยได้ให้ภาพของเงาครับ ภาพของ shadow ในพระคัมภีร์ที่เราอ่านเมื่อสักครู่นะครับ ในข้อ หนึ่งบอกว่าเพราะเหตุที่ธรรมบัญญัติเป็นเพียงเงาของสิ่งประเสริฐที่จะมาภายหลังไม่ใช่ตัวจริงดังนั้นเนี่ยพระคัมภีร์เมื่อวานเนี่ยพูดถึงตัวก๊อปปี้วันนี้พูดถึงเงาทีนี้พูดถึงเงาเนี่ยพี่น้องครับเงาก็ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีเสมอไปพระคัมภีร์เมื่อสักครู่ไม่ได้พูดว่าเงาเป็นสิ่งที่บาปเงาแค่ไม่สมบูรณ์อย่างไรก็ตามเงาเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีเสมอไปเพราะอะไรครับเพราะเงาก็ทำให้เราเห็นรูปร่างทำให้เราพอจะเดา object ว่าสิ่งนั้นเนี่ยของเงาเนี่ยจริงๆคืออะไรถ้าเราเห็นเงาของยีราฟเราก็รู้ว่านั่นคือยีราฟถูกไหมฮะถ้าเราเห็นเงาของรถยนต์เราก็รู้ว่าอ่ะสิ่งนั้นอะทำงานยังไงสิ่งนั้นอะคืออะไรเพียงแต่เงาบอกไม่ใช่สิ่งนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยพระคัมภีร์เนี่ยกำลังพูดถึงส่วนที่เราเองนะครับก็คือเรากำลังพูดถึงเรื่องของการถวายเครื่องบูชาที่อาจจะเป็นแค่เงาแต่มันก็เตือนให้เราระลึกถึงว่าบาปเนี่ยอยู่ในชีวิตของเราคริสเตียนหลายคนเนี่ยมารู้จักพระเจ้าเนี่ยมารู้จักพระคุณพระเจ้าบางครั้งเรายึดพระคัมภีร์ใหม่นั่นก็เป็นสิ่งที่ดีเราเชื่อเรื่องว่าเราไม่ได้อยู่ใต้ธรรมบัญญัติอีกต่อไปแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราปฏิเสธธรรมบัญญัติที่บริสุทธิ์ที่เหมาะกับเราที่ที่พระคัมภีร์ได้เขียนไว้ถูกไหมครับข้อที่สามบอกการถวายเครื่องบูชาแบบเดิมเตือนเราให้คิดถึงบาปทุกปีพี่น้องครับการที่เรามีใจสำนึกผิดในบาปนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งแต่เมื่อเรามาหาพระเจ้าเราไม่มีใจปักปำอีกต่อไปแต่ไม่ได้หมายความว่าเครื่องเตือนใจบาปเหล่านั้นเราจะต้องปฏิเสธดังนั้นธรรมบัญญัติเนี่ยเป็นสิ่งที่บอกว่าสิ่งใดถูกสิ่งใดผิดเปาโลก็บอกถูกไหมฮะแล้วก็สิ่งเหล่านั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นเงาของสิ่งที่มาภายหลังแน่นอนเราไม่พึ่งพาธรรมบัญญัติแต่เราก็ไม่ได้ปฏิเสธที่จะเคารพหรือทำตามธรรมบัญญัติสิ่งที่พระเยซูบอกชัดเจนบอกว่าพระองค์ลงมาไม่ได้เพื่อมาล้มล้างธรรมบัญญัติจะทำให้เราเนี่ยพึ่งพาพระคุณพระเจ้าได้มากกว่าเดิมการที่เราอ่านพระคัมภีร์เดิมจะทำให้เราพึ่งพาพระเยซูคริสต์ในพระคัมภีร์ใหม่มากขึ้นพระเยซูไม่ได้ลงมาเพื่อเอาพระคัมภีร์ใหม่มาให้เราแล้วฉีกพระคัมภีร์เดิมทิ้งแต่พระองค์มาทำให้ภาพของพระคุณนั้นสมบูรณ์ขึ้นผ่านพระคัมภีร์เดิมที่เราอ่านนั่นคือคริสเตียนหลายคนเนี่ยบางครั้งเองเราอ่านแต่พระคัมภีร์ใหม่นั่นก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ต้องให้เรารู้อย่างหนึ่งว่าเมื่อเรารอดในพระคุณแล้วเราไม่ได้อาศัยพระคุณเหล่านั้นในการที่เราเองจะอาศัยช่องในการทำบาปพี่น้องครับเสียงที่เตือนใจเราเสียงที่เตือนให้เราสำนึกผิดหรือเสียงเสียงที่บอกว่าอะไรบาปอะไรไม่บาปเนี่ยเป็นสิ่งที่จะทำให้เราพึ่งพาพระคุณพระเยซูมากขึ้นเป็นสิ่งที่จะทำให้เราเนี่ยรู้ว่าเราต้องพึ่งพากำลังพระเจ้ามากขึ้นผมคิดว่าถ้าเราลองจินตนาการดูว่าเรามีแต่พระคัมภีร์ใหม่แน่นอนเราจะเห็นพระคุณพระเจ้าแต่เราจะไม่เห็นได้สมบูรณ์เพราะเราจะไม่รู้ว่าพระคุณพระเจ้าช่วยเราอะไรจากสิ่งที่ถูกสิ่งที่ผิดและเมื่อเรามาเป็นคริสเตียนหลายครั้งเองการที่เราเองอยู่ในพระคุณพระเจ้าไม่ได้หมายความว่าเราปฏิเสธเงาหรือเราปฏิเสธสิ่งที่จะทำให้เราเห็นว่าอะไรถูกอะไรผิดผมเชื่อว่า object ที่สมบูรณ์หรือสิ่งอะไรก็ตามที่สมบูรณ์ก็ต้องมีเงาของมันดังนั้นเองเนี่ยการที่เราเองมีพระคัมภีร์เดิมเนี่ยที่สะท้อนให้เห็นว่าสิ่งใดถูกสิ่งใดผิดเนี่ยจะช่วยทำให้เราดำเนินชีวิตได้อย่างสมดุลมากขึ้นเราไม่ได้เพียงแค่พึ่งพาพระเยซูแห่งพระคุณในพระคัมภีร์ใหม่แต่เราเรียนรู้ที่จะรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดและยำเกรงพระเจ้าที่ปรากฏในพระคัมภีร์เดิมด้วยให้เราฐานกับพระเจ้าร่วมกันดีไหมครับเวลานี้ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับให้เราเป็นคนหนึ่งที่มีภาพทั้งสองมุมข้าแต่พระเจ้าวันนี้เราขอบคุณพระองค์สำหรับพระคัมภีร์เดิมที่ทำให้เราเห็นว่าอะไรถูกอะไรผิดและเราขอบคุณพระเจ้าที่ สิ่งที่มาแท้จริงภายหลังก็คือพระเยซูคริสต์ผู้ทรงกระทำให้เราสามารถที่จะทำสิ่งเหล่านั้นได้โดยพระคุณพระองค์พระเจ้าวันนี้เราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ลบมลทินบาปหมดแล้วด้วยเครื่องบูชาที่แท้จริงคือตัวพระองค์เราขอบคุณพระองค์และสรรเสริญพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนอยากเชิญชวนให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม YouTube และ Facebook ของ CGN Thai และสามารถแสดงความเห็นหรือแบ่งปันพระพรที่ได้รับจากทางช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ